ไม่ธรรมดาจริงๆ สำหรับ วี BTS ได้รับโหวตให้เป็นผู้ชนะในโพลผู้ชายที่หล่อที่สุดในโลก คิมแทฮยอง หรือ วี BTS ได้สร้างสถิติใหม่ให้กับตัวเองอีกแล้ว โดยคราวนี้หนุ่มวีได้รับเลือกให้รั้งตำแหน่งผู้ชายที่หล่อที่สุดในโลก จากการตัดสินอันดับสื่อของต่างประเทศถึงสองสื่อด้วยกัน ทางด้านนิตยสารนูไบแมกกาซีนของสหราชอาณาจักรได้ทำแบบสำรวจในหัวข้อคนดังชายที่หล่อที่สุดในโลก จากผู้โหวตใน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประเทศทั่วโลกเป็นเวลา ห้า เดือน โดยมีผู้ร่วมโหวตมากกว่า หนึ่ง ล้านคน ซึ่งวีได้รับเสียงโหวตมากกว่า หกแสน โหวตเลยทีเดียว ซึ่งทางด้านนิตยสารนูไบได้ส่งใบประกาศนียบัตรผู้ชายที่หล่อที่สุดในโลกมาที่ค่ายบิ๊กฮิตโดยตรงด้วย ในส่วน Asian News International ซึ่งเป็นเอเจนซี่ของประเทศอินเดียก็ได้ประกาศให้วีรั้งอันดับหนึ่งผู้ชายที่หล่อที่สุดในโลกด้วยเช่นกัน โดยความหล่อของวีสามารถเอาชนะความหล่อของดาราฮอลลีวูดอย่างโรเบิร์ต แพตติสัน แบรด พิตต์ และทอม ครูซไปได้ ในส่วนของวง BTS ก็ยังคงเดินหน้าสร้างสถิติใหม่ออกมาอย่างต่อเนื่องเช่นกัน โดยล่าสุดเพลง My Universe ที่ทางด้านวง BTS ได้ร่วมงานกับวง Coldplay สามารถขึ้นอันดับหนึ่งบนลิสต์ท็อป หนึ่งร้อย เพลงของทางนิตยสาร Rolling Stone ได้สำเร็จ ส่งผลให้ BTS กลายเป็นศิลปินเกาหลีกลุ่มแรกในประวัติศาสตร์ ที่สามารถพาเพลงขึ้นอันดับหนึ่งในการจัดลิสต์อันดับเพลงยอดฮิตของทางด้านนิตยสารระดับโลกอย่าง Rolling Stone ได้สำเร็จเช่นกัน